ผมโอมิคงนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเกม เอ่อฟ้าแปดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเล่น ด่านอะไรดีเอ่ย ไม่เอา นี่นะครับ ก็ First Play เช่นเดิม เช่นเดิม เอาสีเขียวก็แล้วกันนะ มาเริ่มกันเลย หมุนแล้วหน้าควงตีลังกา ได้ โอเค แบบหนึ่ง ครับสี่นี่ถ้าแพ้ถือว่ากากใช่ไหม โอเค ขอแค่ภารกิจผ่านก็พอ อ่าเช็ดเช็ดก็ผิด โทษโทษ มา มาได้ อัดหน้ามันเลย ความคู่แข่งได้ปะ ความไหม ต้องความไหม เออ ก็บอกไว้ก่อนนั้นเล่นแบบสองสามครั้งเองนะ มันก็ต้อง กากเป็นธรรมดา อันนี้ก็เป็นการ ปั๊ม นอโหด รัสเซีย เนโตเอสโอใช้ปืนอะไรประมาณนั้น นี่การปั๊ม อ้า นี่ไงหมุนระนาบ หมุนในแนวระนาบนะครับ แฟว อึดจิ๊ดจิ๊ด โอ้ my god ชอบดนตรีไหมพี่ไม่โม่นี่เกี่ย มันดิ อ้าว เป็นอะไรที่แบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่แบบผมไม่ยิงขึ้นเลย เป็นการปั๊มนะครับ ไม่วิมอน คนตีลังกายังไม่สำเร็จเลย เฮ้ย แป๊บพี่ใจเย็น ใจเย็นกับผมก่อน เดี๋ยวผมชาร์จแป๊บ เออ ว้าว เป็นไงล่ะ เจ็ดแค่ เออ โอ้โห วันนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ไลน์ทั้งไลน์ทั้งเฟซไม่มีเลย โชคดีมาก เฮ้ย นอโหดสด ว้าว อ้าว <laughs> หมุนไม่ได้ เล่นท่าอย่างเดียวทีนี้ เออ อย่างนี้ดิ เออ อย่างนี้ดิครับ เป็นอะไรที่แบบผมนี่ยืนขึ้นเลย เฮ้อ โอโจ้ด้วย เอาเลย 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 เฮ้อ เฮ้ย ชาร์จแป๊บ โอ้โห ได้แค่นี้เองอะ ไอที่หก เช็ดแค่ เช็ดเป็ด โอ้โห คลาสซีรีส์ที่หก เล่นระหว่างรอเขารับส่งแก๊สมาถึงนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้ยาก ติดเชื้อ โค้งตีลังกาได้ รีวิโมนี่ ดูครัวคุณ ครัวคุณต่อยอยู่ เอ้ย ครัวคุณเต๋า นั่งเล่นรอคนส่งแก๊สนะครับ เดี๋ยวรอมาถึง แก๊สหมดบ้าน บ้านนี้แบบไฟจุดไม่ติดเลยทีเดียวเชียว มา แล้วทำไมก็ต้องอยู่ผ่านท้ายตลอดเลย เออ คว่ำไป โอ้โห นิ่มมากครับ นิ่มมาก ชนหลังมัน เออ เฮ้ย มึงโหดไปปะ มึงหมุนบนดินเนี่ยนะ มึงบ้าไปแล้ว ติดเชื้อในหนึ่งวิ เออ มา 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 ที่สุดท้ายก็ดีนะ อ้าว ลิฟต์ด้วย เฮ้ย อยาก อยากอยู่ที่สุดท้ายว่ะ อยากอยู่ที่สุดท้าย ไปกันทั้งหมดเลย เออ ที่สุดท้าย ที่สุดท้ายเชื้อ เชื้อจะไม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องโค้งตีลังกาป่ะ ใช่ เดี๋ยวเราทำโค้งตะลีเตรียงกากันก่อน เสียบแก๊ส ปึ๊บ บวกทำไมเราอยู่ที่สุดท้าย อ่า ดิฟ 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 โหด โหด ลงทางนี้แม่ง ดิฟสิบกิโลเมตร ล้อไหม้เช็ดเข้ สิบกิโลเมตรนี่พันปะ เช็ดเข้พันเมตร ใช่บ่ เฮ้ยอย่าชนดิ เรากำลังทำดิฟสุดยอด ทนไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ย เออโหด เออ หน้าเป็นไง หมุนด้านหน้าแบบใหม่ เฮ้ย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  ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ย สุดยอด มา มา แค่ ตัดตูดแม่งหมดเลย มาดิแม่ ขับไม่เคยชน ฟึบ เนี่ยแบบนี้แหละ ขับตรงไปเรื่อยๆ ขอดิฟฟึบแฟบ สิบแปด เช็ดเช่เวลาอัดก็แปด เลขเด็ดแปดแปดแปด ไม่ใช่ แบตก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เช็ดเช่ เผาพันแบตชีต ก็วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้ goodbye.